ครับจังหวะนี้ต้องใช้ดาบ ฟันพิฆาตอย่าเถียงอย่าเถียงลูกอย่าเถียงลูกอย่าเถียงพ่อนี่เป็นไง ฟันเข้าไปนะครับฟันฉับเข้าไปชึบโอ้โหติด critical ฟันสโลปฝับสองครับโอ้โหเรียบร้อย สวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้จะมารีวิว9ปอกดาบแดงนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ คนนี้นี่เองนะครับ คิคุนะครับ โคตรเท่ เลเวล86นะครับเพราะผมไม่มีปัญญาอัพต่อแล้วครับ <laughs> ของหมดนะครับ <laughs> ทำได้แค่นี้ครับ boost หนึ่งก็ไม่ถึง ผมใช้แท็ก7แท็กนะครับ sup 161เหมือนเดิมเป๊ะเลย มาครับเกมแรกรีบหน่อย มาครับผมเกมที่หนึ่งโอ้โหตัดให้ไวครับนี่ดูการวิ่งนะตัวมันโอ้โหค่อนข้างจะเฟี้ยวฟ้าว ไปครับดอทท่าโอ้โหท่าดอทก็โคตรเท่ แต่ <laughs> จะได้เรื่องหรือเปล่าก็ต้องไปดูในเกมนะครับมา boost หนึ่งยังไม่ถึงไง <laughs> ของหมดไม่มีปัญญาทำอะ <laughs> ดึงธงไปก่อน รอจังหวะนะครับ จังหวะสองนะครับเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องไปซีเรียส เราก็แค่ไปเก็บซากคนที่อ่อนแอแค่นั้น <laughs> แต่ตัวมันใหญ่นะตัวมันสูงมากเลย คิครุเนี่ยอุ้ยโอ้โหโดนช็อตมาจากไหนวะ แมวนี่กะโอ้โหแตกตัวแรกก็เห็นครับ <laughs> กูยังไม่ได้กด skill สักอย่างเลยนะเมื่อกี้ <laughs> กูยังไม่ มีโอกาสให้กูขยับเลยอ่ะโอ้โห มาต้องแก้มือเลยนี่คาวินดิส ฟันชึกเข้าไปนี่ 4,900 โอ้โหแม่งติด boost อีก ถอยครับ อยู่ทำไมอ่ะ รอมัน boost หมดก่อนค่อยลุยนะครับ ชีวิต ทำไมมันเศร้าๆเกมแรก <laughs> หลบครับนี่ไงฟันทะแยงมุม โอเคมีตัว buff นะครับโอเคเพื่อนทำดีมาก ได้ buff อย่างนี้ต้องฟันฟันฟันนี่ โอ้โหล้มอีกแล้วนี่รอลุกนะครับจังหวะนี้ต้องใช้ดาบ ฟันพิฆาตนี่เป็นไง โอ้โห ยอดนักดาบซามูไร อะไรไอ้ใครเนี่ยไอ้ <laughs> แก๊สนี่ไงไอ้แก๊สไอ้แก๊ส ฟันธรรมดาชึกโอ้โหกระบวนท่า กูไปผิดพลาดปะเนี่ยไอ้ยังทำไมสู้มันไม่ได้ หลบนิกะครับหลบสวยครับฟันกลับฟัน ฟันฟันเข้าไปนี่โอ้โหทำไมกูแย่วะเนี่ย ฟันสโลปฝับสองครับโอ้โหเรียบร้อย3 kill ครับเอ้ย2 kill ดิ โอ้โหบทจะมาก็มานะครับติดบูสต์ด้วยเมื่อกี้เก็บก่อนนี่เป็นไง ว่าไงคิลเลอร์อ๋อคิลเลอร์จะตายนะครับยังต้องไปแย่งซากนะครับฟันฉับเข้าไปชึบโอ้โหติด critical 13,000 โอ้โห ฟิงฟิงฟิงนี่เป็นไง ข้าคือก้าวปอกดาบแดงยังไงก็ฟันเข้าไปนี่ โอ้ยกูจะตายแล้วเหลือหนึ่ง <laughs> ฟันชึกเข้าไปนี่ 12,000โอ้โหมันโหดอย่างนี้ อะไรนี่ไม่โดนหรอก ถอยมาก่อนโอ้ยพลาดครับ <laughs> โอ้จบก็นับ1 2โอ้โหจบครับเกมแรกสวยๆกับแบบคือ คิคุของเรานั่นเองโอ้โห เอ้าไม่ได้ MVP เหรอวะโอ้โหขนาดฆ่าซากขนาดนี้ <laughs> เก็บซากได้โคตรดีเลยครับโอ้โหคิวไป5เป็นไปได้ไงครับเนี่ย เวล85นะครับ บูทก็ไม่มี <laughs> ดูเกม2ครับ มาครับในเกมที่2กับด่านประหารโรเจอร์โรกทาวนั่นเองนี่ ก็จะประหารราชาโจรสลัดที่นี่นะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมครับต้องเป็นที่นี่ไปครับยึดก่อนนี่ชึบ ดื้อดื้อดื้อหาจังหวะครับ หาตัวหลงเนี่ยเราสู้ตรงๆไม่ได้นะ ตัวเราค่อนข้างจะบาง ฟันชึกเข้าไปนี่เจ็บไปเด็กโรเจอร์ <laughs> ดอนออก ฟันฟันฟิงฟิงฟิงนี่เป็นไงโอ้โหสเต็ป <laughs> ฟันดาเอ้ยชึบหลบหนึ่งทีฟันเข้าไปฟัน ฟันอีกทีนี่โอ้โหคลิปนี้ฟันทั้งคลิปกูก็แตก <laughs> โรเจอร์มันแยกร่างมาฟันเห็นไหม <laughs> มีสองคน <laughs> โอ้โห แบบนี้ดีกว่าเผื่อเกมจะเปลี่ยน เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับต้องไปทางนี้ ดูอาคาครับเผื่อจะลอยเขา โอ้โหใช้ท่านั้นไปแล้วอะ ฟันไปก็ไม่เกิดผลนะเนี่ยมันใช้ท่านั้นไปอะ ตีให้เราหายก่อน โอเคครับอุ้ยอุ้ย โอ้โหขี้แรงจัด อีพุ่งเก็บย้ายเขาเก็บเอื้อนนะโอเคเขาตายไปแล้ว <laughs> โอเคบูสติด เวลาขยี้ มา เข้ามาเลยห้าวแล้ว ฟิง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 ชื่อเข้าไปนี่เป็นไงซันจิลงไปนอน <laughs> แล้วกูก็กลายเป็นเด็กอีกครั้ง <laughs> โดนอะไรวะเนี่ย โอ้โดนสาบ โรเจอร์มันมาแล้ว โอ้โหดีนะหลบออกห่างมาก่อนครับ จังหวะมันดีไอ้หนูฟันชิงนี่เป็นไง 12,000 critical <laughs> มันก็แรงอยู่นะนี่ขนาดไม่ได้ใช้บูทหนึ่งนะเนี่ยโอ้โห เป็นจังหวะดีๆหาจังหวะสวยๆ มันก็ไม่ยากหรอกไอ้หนู เฮ้ยซันจิไอตัวนี้ก็เดี๋ยวมันสาบก็เป็นเด็กอีกอะ ไปตีมันอะ รอมันก่อนแล้วก็ฟันไปอีกนี่โดนเข้าเนื้อครับอย่างนี้ดังแชปเลยครับ <laughs> ฟิงฟิงฟิงโอ้ยโอ้โหกูโดนอะไรเนี่ย ดอทก่อน โอ้ ตามซันจิไปครับ ชึบนี่ ฟิงเข้าไปนี่โห อีตัวผู้หญิงยังไม่ตายฟิงฟิงฟิงนี่ไงโอ้มันอึดจังวะ มันอึดอ่ะ ฟันอาคาไปก่อน โอ้โหยืนไม่ไหวก็กู โอเคจบเกมที่2ครับโอ้โหยังชนะอยู่นะครับ คิคุของเรา สุดยอดจริงๆโอ้โห MVP อดอีกแล้ว ดูผลงานนะครับโอ้โหคิวไป3นะครับยึดเป็น1ก็ทำหน้าที่สายหมัดนะครับ ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับโอเคเราไปดูเกมสุดท้ายดีกว่าครับ มาครับเกมสุดท้ายกับด่านเดิมเลยโอ้โหลกทางครับกู ไปครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบ พื้นที่มันแอบไม่ค่อยได้นะมันก็ลงไปหน่อย อย่างสายแอบหลายสายหลอยอย่างเราต้องเกิดรัดกลุ่มแล้วเรลี่ว่าไง หาจังหวะครับจังหวะนี้ฟันฉับครับฉึกหนึ่งนี่ดังแชป <laughs> ระวังแคคเกอร์นะเขาจะพุ่งมาโอเคพุ่งมาละ อย่างนี้ต้องกด skill ฟิงฟิงฟิงชึกเข้าไปนี่เป็นไงโอ้โห ราชานรกเหรอมันก็แค่ฉายาไอ้หนู <laughs> โซโลว่าไงฟันเข้าไปอุ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บแต่มันเจ็บจังวะ โอ้เดินช้าด้วยอืดเลยเนี่ย <laughs> โดนโซโลเข้าไปทีโอ้โห โอ้โหจบ5ธงจริงหรือเปล่าครับเนี่ยทีมผมฟันอ้าวเฮียล้มไปก่อนโอ้โห วืดนะครับอุ้ย แคคเกอร์อีกแล้ว ฟิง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 นี่เป็นไงโอ้โห ชึบครับดอสได้แต่ติดบิสกิตนี่ฟันเข้าไป อย่าเถียงอย่าเถียงลูกอย่าเถียงลูกอย่าเถียงพ่อนี่เป็นไง ฟันเข้าไปเอาแตกอะเอาให้แตกนี่ <laughs> อย่ามาเถียง มวยมันคนละชั้น มาครับ แค่ยืนตรงนี้ยึดไม่อยากเข้าไปแม่งตีนเยอะมากเลยตอนนั้นน่ะ <laughs> ถ้าเลหลงเลหลีแม่งดอทได้กูก็จบแล้วเนี่ยโอ้โห รอดีกว่าครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงครับมวยมีหลายยกครับ ฟันชึกเข้าไปนี่เป็นไงโอ้โห ฟันเข้าไปนี่เป็นไงฟันอร่อยครับฟันอร่อย <laughs> ไม่ต้องกลัวครับมวยมีหลายยก มาตั้งหลักได้ไม่ต้องห่วงชึบเก็บเลือดก่อนครับมานี่ เรลลี่มันใกล้ตายก็โอ้โหหิวเลยนะเห็นเนื้อหิว ฟิงฟิงฟิงชึกโอ้โหหาแม่ง อุ้ยมันดอทได้อะไรวะ ไม่เอาไม่สู้ไม่เอาไปเอาเรลลี่ตัวนั้น <laughs> ไม่เอาไม่เอาโซโลตัวนี้โอ้โหโดนโอ้โหแม่งติดบูทฟันเราตายกันนะ มาเร็วรีบเกิดโอ้โหแม่งติดบูทปุ๊บแม่งฟันเราตายแบบง่ายๆเลยแบบ <laughs> กินนิ่มอ่ะบอกเลย <laughs> ไปครับ จะชนะตอนนี้ต้องชนะเด็กทาสีว่าไงฟิงเข้าไปนี่แครกเกอร์เหรอฟิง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 นี่โอ้เกือบตายครับฟันธรรมดาฟันโอ้โหแม่งเด้งเลือดอีก เอาแครกเกอร์ก่อนเอาแครกเกอร์ก่อน กด skill ฟิงเข้าไปเอ้ยที่มันไม่ตายอีกวะน่ะโอ้โหมันอึดอะไรอย่างนี้ฟันเข้าไปนี่มันฟันตายก่อนหมดเวลาครับ <laughs> โอ้โห โหดจริงๆครับแต่ละตา kill ไม่ต่ำกว่า3ครับเดี๋ยวตานี้ โอ้โห kill ไป4มันสุดยอดจริงๆของเรานะครับ คิคุนะครับแห่งก้าวปอกดาบแดงนะครับแม่งโคตรโหด <laughs> โอเคก็รีวิวดูขำนะครับแต่เอาไปเล่นจริงใน rank SS ขึ้นไปก็เล่นไม่ได้นะครับอย่างที่ผมบอก โอเคก็จบกับการรีวิวตัวละครแบบขำๆในฉบับของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ